โอ้เพียบเลยเพียบเลยพี่
ตายตายตายแล้ว
สวย
มีชิ้นมีชิ้นบ้านแดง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 
มันแทง3ตัวได้ว่า
ตายตายแล้วตายตายแล้ว
แดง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 หนึ่งมาตรงนั้นอ่ะ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
กูอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วตรงมา
โอ้เพื่อนตายว่ะ
ถึงต้นไม้สุดท้าย
สามเยอะมากพี่
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้
แดงสามแดงสามแดงสามเยอะแดงสามเยอะ
แดงสามเยอะนะ
เดี๋ยวให้พี่แดงสามตัวให้
ฟ้าพี่กูต่อเลย
เหี้ยได้หน้าเขาหน้าเขาครับไป
โอเคแดงสามมีป่าวะ
แดงอยู่ตัวสามตัว
โดนไก่ลูก
เยอะเยอะ
รอ
ตายตายแล้วตายแล้ว
จะได้ไม่ตั้งโลก
แต่เอ้ยใครมียาป่ะโมบ้ามียาพี่ป่ะยาหมดว่ะใครมียาบ้างวะขอยาดิ
ปิดบ้านได้ยังแดงสาม
เฮ้ยขอทำงานแป๊บ
หน้าบ้านตัวนึง
นอนหน้าบ้านนะ
เดี๋ยวพี่เอาหน้าบ้านให้เดี๋ยวพี่เอาหน้าบ้านให้
เอาให้หมดนะพี่วะ
สามควายห้าตัว
ตายหน้าบ้านตาย
บ้านไหลหน้าต่างมีตัวนึงผู้หญิงตัวผู้หญิงบ้านไหลหน้าต่าง
เคลียร์ได้บ้านเคลียร์
ห้องในพี่
วิ่งกันนะวิ่งกันนะวิ่งข้างบ้านนะ
ตายตาย
ไอโอ้ไอหลังบ้านตายหมดหมดหมด
แม่งเอาลูกกูหมดเลยวะ
แต่ว่าก่อน
จากควาย6ตัว
ปืนไม่มี damage ป่าวะไอ้เหี้ย
บ้านแดงพี่วางบ้านแดงสองตัวมีสองตัวแล้ว
ไม่สองไม่สองสาม
แม่งเล่นแม็กยากูเกลี้ยงเลยไอ้เหี้ย
ขอนี่หน่อยนะขอปืนหน่อย
แม่งเล่นยากูเบิร์ดเลย
กระเป๋าบิลลี่เลย
โค้ชเก็บของพี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไป
ได้พี่ชาย
เล่นไปเลยได้พี่ชาย
ไอ้เหี้ยเกิดซ้อนกู7-8 ตัว
เอ้ยเราของหลังบ้านของเพื่อนด้วยเก็บมั่วนะ
ระวัง
ไฟมาปะ
ไฟ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ตำรวจพี่ครบเลยไฟบ้านแดงตำรวจครบเลย
พันจมูกยิบๆเลย
ตายโอ้ย4-5 ตัวเลยพี่บ้านแดง
ใครบังเกอร์เยอะบ้างวันในบ้านอ่ะ
เฮ้ยมาไอ้นี่ดันแล้วนะแดง
พี่วาไม่เก็บเอ็ม
มาตึมเลย
ได้แดงหนึ่งเยอะได้หนึ่งไปดันนะ
เป้เก็บเลยของใต้บันไดเต็มเลยเป้
นี่ใครเล่นสกา
บ้านใครมีบังเกอร์บ้างของบังเกอร์ดิไหนพี่ตัวสกาพ่อมาเอาบังเกอร์มาด้วย
พี่วามาตรงผมมาตรงผม
มีสองกระบอกเลยแต่อีกอันหนึ่งจะพังอ่ะ
เอออีกอันหนึ่งของผมไปละสองกระบอกเลยอ่ะง่ายๆอ่ะมันมีกระบอกจะพังอันหนึ่งอ่ะกระบอกกัน30%ป่ะ40%อ่ะ
30%เนี่ย
เออ
ไอ้แดงเตรียมดันนะ
พี่วามาพี่วามาบังเกอร์พี่
อุ้ยอุ้ย
เข้าวิ่งเข้าบ้านไม้หมดได้ป่ะวิ่งเข้าบ้านไม้หมดได้ป่ะฟอร์มดิสอ่ะฟอร์มดิสอ่ะได้วิ่งใส่เลยวิ่งเข้าบ้านมาฟอร์มวิ่งเข้าบ้านมา
ตัว5ตัววะ
ไม่ใครอิ่มมาดิสไปเลยมึงกดไม้แล้วกดไม้ค้างไว้ด้วยก่อนดิสอ่ะไม้มันจะได้ค้างไม่ได้ดันมาใครไม่อิ่มเข้าบ้านมา
ฟอร์มที่จะเป็นจริงด้วย
ใครไม่อิ่มเข้าบ้านมาใครไม่อิ่มเข้าบ้านเอ้าใครตายอ่ะ
มันมาจริง
เฮ้ยมันมาจริงนะเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
เลข28ครับเลข28เลข28
ไอ้อิ่มดิสกดไม้ค้างไว้ด้วยมันจะได้
เลข28นะ
เฮ้ยวาตีกันเองวะ
ให้มันตีกันไปพี่
แต่ระวัง
ตีเป้ดิตีเป้หน่อย
ไปพี่กำลังหาอยู่ตี
ดูว่าหลังได้สองพี่
เฮ้ยหลังมาเป้
บ้านดำบ้านดำสองตัวบ้านดำสองตัว
ขาดจี
26ครับ26
ตีแล้วครับตีแล้วพี่
กลางหนุนนะจ่ายปะเอาบ้านหนึ่งกลางหนุนหลังเกิดนะเจ้าดิตาย
ใช่เริ่ม
กำแพงขาวสองตัว
มาเลี้ยว
ยาก
เลยครับมาแล้วมาแล้ว
ก่อนนะ
จะมึงโอ้
เข้าได้บ้าเข้าได้บ้าเข้าตายตายตายได้บ้าตายอีก
เด็กเด็ก
เข้าไปเล่นห้องในคนเหนียวต้องเข้าไปเล่นห้องใน
มืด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 
เป้เก็บโล่
โอ้โดนลูดดีอ่ะ
เข้าแล้วพี่
ตายเป้ตาย
เว้ยหน้าบ้านเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลย
ไม่มียาเลย
ไม่มีเหมือนกัน
เป้โอ้เป้เจ็บ
หลังบ้านทำเกมเลยครับหลังบ้านทำเกมเลยหน้าบ้านสุดลูก
ไม่มียาหรอกยาหมด
ตัวขาวมีนะจะป่านะตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายเป้
เฮียบ้านแดงแม่งล็อกบ้านแดง
ตายเป้ตายเป็น10เป้
บ้านใครมียา
ไปพี่ยาไป
โอ้พวกแม่งเกิดเลยเฮีย
ไปเลยนะพี่ยาวจะวิ่งไปเอาด้วย
จังวะ
พยาเยอะ
โบบ้าโดนแน่เรา
ตายเจอ
สวยรอบ้านแดงบ้านแดงหนึ่งล็อกอยู่บ้านแดงหนึ่งล็อกอยู่ระวังด้วย
ตายเป้
บ้านแดงหนึ่งบ้านแดงหนึ่งมีนะ
มียาบ้านนะชามียาปะใครมียาเยอะๆวะ
มีเลยพี่
นี่
ขอบคุณครับ
ว่าไงครับแหละ12หลังบ้านนะ
มีเหรอ
มีขวา
ตายเป้
พี่กำแพงกำแพงหนึ่ง
อยากได้ยางมยาดิ
ไม่มียาเลยเฮีย
หลังบ้านแม่งก็มีแต่แม็ก
โดนโดนทั้งหมด
ไม่มียากันเลยเหรอเพื่อน
ตาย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 ต้นไม้อีกตัวนะตัวต้นไม้ตัว
มาลงมาบอก
ต้นไม้
ใช่ใช่
ตาย
ไปรอ
หลังบ้าน
พี่หันพี่ข้าม
เจอแล้ว
ข้ามไม่รอดพี่ต้องหัน
ไปพี่หยิบมาหยิบมา
เอ้าเคลียร์แล้วเป้
อ้าวหมดเหรอ
หมดเลย
มาหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้ว
แต่
กี้มันมี A16 ตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
หลังเราเข้าตัวนึง
หลังไฟหลังไฟหลังไฟ
อ้าวนี่ใส่แม็ก
ตาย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 
เรารับกันนี่พี่เรารับกันนี่
กูทิ้งมาตรฐานในบ้านกระสุนเต็ม
ไหนใครไม่มียามาเอาหน้าบ้านนะ
ผมไม่มีพี่
มาเอาหน้าบ้านมาเอาหน้าบ้าน
เฮ้ยริมน้ำหลังข้ามไป10 ตัว
ดับแล้วนะ
สามรถแดงสาม
ดับเลยพี่ดับเลยครับ
ถึงแดงสี่แล้ววะ
หน้าบ้าน
ตัวแดงสามอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ทางรั้วนอกฝั่งป่าครับตรงข้ามรั้ว
ไฟมีป่ะพี่
ว่าสีแดงสีแล้ววะ
ใช่ใช่รั้วนอก
โหลยวาสีแดงสีแล้ว
เขารั้วขาวพี่หน่อยใจเย็นพี่หน่อยผมมาแล้วพี่หน่อยมา
เฮ้ยอย่าสน
ตรงรถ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 
ล็อกให้อยู่
แคนลง
ตายเป้
แต่เห็นปะอยู่นะรั้วแดงสามอ่ะ
ตัวท้ายแล้วนะหัวตำรวจอ่ะ
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ข้ามมาอีกตัวหนึ่งพี่แดงสามเข้ามาอีกตัวนึง
โหลยวาแคนลง
เฮ้ยพี่ผมเข้าบ้านแล้ว
ใครหยิบดิเลยแคนลงแคนลงเยอะด้วย
ใครหยิบดิเลยผมเอาไฮไลท์แล้วไอ้
เอาเกาะไหนใครเหลือ
อุ้ยมาสนามบ้านหายไปไหนกระสุนเต็มแล้วน่ะ
จะลงไหนวะพี่เหี้ยเอาแม็กก่อน
ดักควายแดงสี่หลังปั๊มมันเต็มเลย
ตะกร้าผมดูดมา
บันดำแล้วบันดำแล้วตัว
ดูเลยเป้
เก็บแม็กมาพี่เก็บแม็กมา
ดูของเข้าบ้านเลย
เข้ามาในบ้านเราเข้าในบ้านเราเข้าในบ้านเลย
ไฮไลท์จัด
ไหนครับ
กล้าลงไหมมันวิ่งกลับ
ไม่ลงแล้วไม่กลับกลับหรอก
แต่อู่อะบึ้มอะ
ในบ้านแทงคือเต็ม
ลานจอดชุดเต็ม
ไอ้นะ
เอาต่อ
ลานจอดชุดเต็ม3ตัวรอโดดอยู่จุดโดดเลย
บ้านแทงตัวนึง
เราออกมาดักนอกบ้านเลยได้นะเราตั้งโซนในสองบ้านเลย
ออฟเปิด
ไฟให้
มันอยู่ไหนนะพี่โต
ลานจอด3ตัวชุดเต็มรอโดดเลยสกาฟ้า
หน้าบ้านเลยในบ้าน
ลานจอดเลยในลานจอด
เราข้างใน
ลานจอด3ตัวนะลานจอดมันนั่งรออยู่
ไม่
ได้หลอกลานจอดมารอยิงนะใครอย่าข้ามมานะหลังโรงพยาบาลนะแคนม่วง
หน้าผม
แคนโรนินโรนินโรนิน
วิ่งหนีหลังบ้าน
เจ็บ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 มาก
ลานจอดลานจอด
เฮ้ยหน้าไฟตัวนึง
เฮ้ยหน้าไฟมา
ระวังระวังระวัง
มาลานจอด3ตัว
เดี๋ยวเราเ
ตายตายตาย
ระวังข้างโรงพยาบาลระวังข้างโรงพยาบาลในไฟมีปะ
เอามัน
ไฟมาไฟมา
โอเคพี่ไฟมาไฟมา
เป็นอาจารย์ด้วย
ไป
ถอยที่ถอยโรงพยาบาลดันไม่ได้ไปตั้งโซนเราอะ
จะมาดักโดนไฟไม่ทันไม่มาแล้ว
พี่วาตี้หน่อย
ตายตาย
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยไปแล้วหลังโรงพยาบาลไปแล้ว
เฮ้ย
ตายตายจะตายตาย
ตาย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 
บ้านดำตีนเขาวิ่งเข้าบ้านดำแล้ว
เฮ้ยระวังโรงพยาบาลนะ
ไฟมีไฟมีไฟมี
ไอพี่ไป
พี่เล่นไฟให้เดี๋ยวพี่เล่นไฟให้
ไอ้เหี้ย
โอเคหน้าอู่นี้
เอาพี่
ตาย
ต้องถังไอ้อะพี่โต้ถังไอ้อะยิง
ระวังระวัง
อุ้ยไอ้แม่หมุนสวนไม่ทันเลยค่ะ
ให้อู่ยิงให้จะตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนหน้าโรงพยาบาลเหรอ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
เต็มเลยหน้าโรงพยาบาลเต็มเลยตายตายตาย
ตาย
สวยเหลือตัวเหลือตัวเหลือตัว ไม่ตัวก็สองตัวแต่เย็นด้วย
ข้ามมาถึงแล้วนะ
ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
เฮ้ยสองตัวสองตัว
ตรงไหนเป้
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไหน
กำแพงขาวหน้าตึก ถังขยะแล้วหน้าผมสองตัว
ไป
ตายหนึ่ง
ไอ้มันอู่มี
ไอ้อู่นี้ระวังอู่นี้
ตาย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 
แล้วอู้เอาดิ
แตกแล้วพี่วา
เฮ้ยเรา
ไฟ
ลืม
ไฟยังไม่เกี่ยว
เอ็กขอเจ๊
ไอเซียนมันไม่วิ่งกันหน้าโอ้
ไฟมาล่อไฟมาล่อ
โอ้โห
ไฟเต็มเลยไฟเต็มเลยใจเย็นดิ
มาไอ้เหี้ย
ข้ามไปอู่เลยดิข้ามไปอู่เลยดิ
ขอโลน
แต่มา
ไปเก็บศพพี่เลยตรงขยะเขียวอ่ะข้างหลังอ่ะไปเก็บเลย
มีโล่มีโล่ปะมีโล่ปะ
ไม่มีพี่ไม่มีผมล็อกให้หน้าไฟอ่ะตรงประตูหน้าล็อกให้ระวังประตูหลังเอ้ยมันอยู่ข้างไฟอยู่ข้างไฟ
ขวาสุดมีตัวนึง
ตายหนึ่งตายสอง
ข้างหน้า
ข้างไฟข้างไฟข้างไฟ
เฮ้ยหลังมา
เจ็บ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 
ไฟปะ
ตายมา
ยาหมด
ตายสาม
แต่มา
หลังไฟมีหลังไฟมีหลังไฟมี
ผมก็น่าจะอยู่ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยวางไม่เข้าตึกส้มอ่ะ
ไอ้มาร์คยาวันไอ้มาร์คยาวันเอาตรงนั้นไปหลังเกเรให้
พี่
มันไปไหนกันอ่ะโอ้โหอ่ะ
พี่วา
มันล้อริมน้ำไป
เกเล็ก
ใช่ไปล็อกไปบ้านเน่าแล้วน่าจะไปตรงริมน้ำ
รอเอ้ยการระวัง
ตายมาเก็ตตายสองเลย
สวยสวยพี่ดักขวา
เอ้ยไปดักรั้วหลังไว้ดิมันมาชิดรั้วหลังอู่แล้วเหรอมันยังไม่ชิดเลยดิดักหลังอู่ไม่ได้เหรอ
พี่วาตึกส้มเข้าตึกส้มเข้าเพื่อน
หลังโรงพยาบาลมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังโรงพยาบาลมีนะ ลงนินนะพวกหลังโรงพยาบาล
โอ้โหไอ้เหี้ย
66อยู่บ้านมิ้นนะ66อยู่บ้านมิ้น
ข้ามแล้วข้ามไป
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
โอ้ไม่ตายเอ้ย
กีฬาลง
เรามาเล่นแข่งรอ
ว้ายพี่เฮ้ยไปเร็วกลัว
ไอ้
แม่งเยอะมากเลย
เอ็กเยอะมากเอ็ก
ถอยดีกว่าเฮีย
ถอยเข้ามาเล่นในอู่ได้ไหม
อู่โรงพยาบาลอู่โรงพยาบาล market อะ market เล่นไปสองคนก็ได้ market เล่นสองคนก็ได้พี่เอ็กเล่นไก่การ์ดก็ได้ market อะเขาไปเล่นข้างในเลยก็ได้พี่หรือว่าเล่นข้างนอกไว้ก่อนก็ได้เล่นข้างนอกไว้ก่อนก็ได้ดักซ้ายขวา
ผมเล่นข้างใน
เล่นข้างในคนนึงเล่นข้างนอกคนนึงอะ
โอเคพี่อยู่ข้างนอกให้ระวังโรงพยาบาลนะไอ้ไล่วาได้เกิดยังอ่ะ
ผมเก็บมาหมดแล้วของ
ข้างฟ้า
แต่เหลือ
ตกส้มเต็มเลยเฮียมันมาแล้ว
ซ่อมได้นี่หว่าลืม
โหตึกส้มลุ่มล่ำซัมเบ้
พี่ในมาเก็ตเล่น
ไอเสียงของเก็บอย่างนั้นอะ
ไปไม่ได้ว่ะพี่มันดักผมอยู่ที่ไปไม่ได้จริง
เต็มแล้วพี่
โอ้โหเราโดนทุกทางอะตอนเนี้ยโคตร
เดี๋ยวอ้อมมาตีพวกกูวันนี้
เออพี่มันดักอยู่อ่ะพี่ระวังตึกส้ม
ตีไม่มีตี
เทียบหลังมาเก็ตอ่ะ
น้ำเต็มเลยครับกดก็เยอะ
ลานจอดเยอะมากแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานี่
มาคนละแข่งกันพี่เอ็มตีเนี่ย
ละ
ปล่อยงั้นนะ
ข้ามละ
อุ้ยหลังโรงพยาบาลเพียบอ่ะพี่มาร์คโรนิน
หลุดแล้วบอกนะโต้ข้ามมาซ้ายนะพี่
มันจะไปปีนยิงเราหรือเปล่า
ข้างโรงพยาบาลหน้าพี่มาต้องเป็นคนเล่นถังขยะเขียวคนหนึ่งว่ะโรงพยาบาล
พี่ตีคนในเมืองก่อนก็ได้พี่ผมเข้าเมืองไม่ได้
ก็ดูซอกโรงพยาบาลให้หน่อยดิ
ดูอยู่พี่ดูอยู่ให้อยู่ดูอยู่ดูอยู่ตีไปพี่
ก็นึงพี่ผมกำลังออกตีให้ ไปบ่ได้แม่งดักหินเพียบเลย
มันไม่ดันกันเหรอ
ไม่ดันพี่มัน รอเข้ามั้ง
ให้มันตีอยู่ไหมวะ
นี่มาเล่นหน้าไฟแล้วงั้นนะไอ้เหี้ย
ศิลามาตีรถ
หลังบ้านเยอะนะ
ไฟนะพี่
ไฟ
มาตีแดงสองกันคนนึง
หลังบ้านมีเหรอวะ
ตายหนึ่ง
ไปว้าเนี่ยว้าเจอมาเจอ
เฮ้ยยิงรอกูเลยเหรอเด็กเหี้ย ตาย
จะดันไปเล่นเหรอหรือว่าไง
ดันเล่นได้อยู่มาเลยไม่ต้องกลัวหรอกมากับผมท่องไว้โต้
แต่สองแต่สอง
เฮ้ยพี่มาโอเคได้ไหม
เฮ้ย มันดันแล้ว
มันจะลงไปร้อย
ดันไหนพี่
หลังสองมาเก็ตหลังเก็ตออกมาเต็มเลย หลังมาเก็ตเล็กหลังมาเก็ตเล็กมันออกมาซ้ายเพื่อนออกมา
ผมเล่นให้
ผมตัวข้างไฟว่ะ ช่วยเดี๋ยวผมตัวข้างไฟว่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างไฟหน่อยช่วยข้างไฟหน่อย ช่วยข้างไฟหน่อยผมโดนช่วยข้างไฟหน่อย
ไปแล้วพี่
ยันเดียวเป็น
ต่อเลยต่อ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 มาต่อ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 มาโอ้โห
กูดูฝั่งนี้
ผมเล่นได้ผมเล่นได้ผมเล่นได้
ต้องเสียก่อน
ตายหนึ่ง มาเต็มเลยเช็ค เช็ค
มาแล้วหลังมาเล็กมาแล้ว
หลังมาแล้ว
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
ตาย
พี่หน่อยนะพี่
ตาย ตาย
มาดิเหี้ยดัน
พี่
ดันรู้จัก
พี่เสียพี่เสียหลังพี่บ้าหัน
เอาเหี้ยเพื่อนหล่นเลย
ตาย เด้เลยตัว เข้าไฟไปเข้าไฟไปตัวนึง
รู้ว่าบ้า พยายาม
ตายเหี้ยคุยเลยอ่ะไอ้สัตว์คุยเลยอ่ะ
โดนหลายตัวเลยโดนหลายตัวเลย
ไอ้จุดโดดหน้าผมเต็มเลยพี่เอ็กซ์ช่วยหน่อย
ช่วย
การระวังตึกส้มนะครับ
พี่คอยมา
ตาย ตายมาดิคุยเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนทำไปเพื่อนทำไปเพื่อนทำ
พี่เสียมาเก็บของนี้เลยนะ
ได้
ว่าแม่เขาตัวนึงพี่เจ็บ
ให้พี่มาเลย
ปล่อยเพื่อนทำปล่อยเพื่อนสู้ไป
ของ